วันนี้แม่แอมกับ
น้องจะไว้มารีวิว
รีวิวอะไรคะชักโครก
ชักโครก
พ่นฟองได้ นี่มีชักโครก น่ากลัวจังเลยนะ เป็นของญี่ปุ่นอ่ะเราอ่านไม่ออกเขาบอกว่าให้เปิดฝาออกมา ตึ๊ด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 เทผงเข้าไปอย่างนี้เหรอแล้วมันก็จะออกมาตรงนี้
ไหนอ่ะไหนอ่ะ
นี่ค่ะ
ค่ะ
ใช่เดี๋ยวเรามาทำให้เพื่อนๆดูกันนะออกมาแล้วก็จะมีสติกเกอร์มาให้ด้วยนะคะ ในถุงก็จะมีหลอดมาให้1อัน
ปีเตอร์นี้
แล้วก็มีผงฟองมาให้2ห่อนะคะ เรามาดูกันนะว่าจะเป็นแบบไหนแล้วก็จะมีสีไหมเนาะอยากรู้จังเลย รอเดี๋ยวนะคะเราต้องมาประกอบ ตัวชักโครกก่อน บิดออกมาเลย บิดง่ายมาก บิดง่ายมากค่ะ
แม่นี่มีเด็ก
บิดออกมา
มีเด็กร้องไห้ด้วย
ครับ
ร้องไห้ แม่มีเด็กร้องไห้ด้วย
ปึ๊บปึ๊บอย่างนี้ แล้วก็ใส่ลง ติดสติกเกอร์เสร็จแล้วนะนี่ติดลูกตาติดอะไรก็ได้แล้วแต่ตามใจเรา ก็ประกอบเสร็จแล้วด้วยนะคะแล้วก็เราจะมาใส่
แม่นั่นดูชี้
เอ้ยไม่ได้ ของเล่นจริงๆเหรอไม่ได้เราก็จะมาใส่ผงกันนะเอ้ยไม่ได้ เดี๋ยวมันแตก เราจะมาใส่ผงนี้กันลงไปในช่องนี้ใช่ไหม
ใช่ฉัน
เอาสีอะไรก่อนเอาสีฟ้าก่อนแล้วกันเนาะ
สี
เอาสีฟ้าก่อนนะ
สีฟ้าก่อนนะ
นี่เอาสีฟ้าก่อน
สีฟ้าร้อนเดี๋ยว้มันจะไหลลงไปลงไป่
ได ใช อะไรเทลงไปช่องนี้ครับ
อุ้ยมันทำไมมีควันอ่ะ
เท มีควัน
มีควันออกมา
ผง
มีควันเขียวเลย
เทไปแล้วเอาแล้วนะ จะใส่น้ำแล้วนะ
ใส่น้ำนะ
แม่ใส่ให้นะคะอันนี้เรารีวิวกันบนรถมันจะ ค่อนข้างที่จะ
มันจะฟูแล้วอ่ะ
ฟูแล้วหลอดไปไหนอ่ะ
ต่อไป
นี่นะคะเราใส่ผงฟองลงไปแล้วมันก็เริ่มฟูออกมาแล้วเจ้านาย ดูสิ
ดูสิ
มันฟูมาแล้วกลิ่นหอมแบบผลไม้มากๆเลยเนาะ
ผม
กลิ่นแบบ fruity fruity อ่ะว้าวดูสิ
มา
เจ้านายลองชิมไหม
ปิดทีนี้ปิดได้เปล่าอ่ะ
ปิดไม่ได้อะสิเต็มแล้วฉี่เต็มแล้วเร็วๆกินเข้าไป
ไม่จะปิดอ่ะ
กินก่อนเร็วๆฟองมาเต็มค่ะกิน รสชาติเป็นไงลูก เดี๋ยวแม่ชิมไหม
ต้องใช้สำรอน
อ๋อ มันเปรี้ยวอ่ะเปรี้ยวๆหอมๆผงมันยังละลายไม่ดีเท่าไหร่นะคะ
อยากใช้ช้อนฟอนอ่ะ
เนี่ยมันก็จะละลายมันจะเป็น ฟองขึ้นมาเรื่อยๆอ่ะเหมือนโซดากลิ่น
แม่ ออดน ช่วยดาวนี้
ผลไม้ใส่โซดาเนาะ
ช่วยดาวนี้
อ้าว
ช่วยดิ
ปิดแล้วเหรอ
แม่ กินตัวนี้
กินตรงนี้เหรอ กินน้ำชักโครกเลยวันนี้ เป็นไงบ้างคะน้ำชักโครกอร่อยไหมคะ
อร่อย อยากเทศอันนี้อีกอะ แบบนี้อะ
ถ้าสีฟ้าฟองมันก็จะเป็นสีฟ้านะแต่ถ้าเป็นฟองสีชมพูน่าจะเป็นสีชมพูเดี๋ยวเราลองทำให้ ดูกันนะ
อร่อยมากเลย
เกลี้ยงชักโครกเกลี้ยงแล้วนะคะสะอาดแล้ว แต่ยังมีฟองอยู่เดี๋ยวเราจะมาลองสีชมพูกันเนาะ
ได้ยอดสีชมพูด้าน
คุณแม่ฉีกให้แล้วนายเทใส่เหมือนเดิม
ชมพูจะเป็นลายไม่รู้อ่ะ
อ๋ออยากรู้ไหมล่ะ
สี อุ้ยอย่ารู้อ่ะ ชาโคตรมีน้ำนี่
เท เท เทไปแล้วเทใส่ช่องข้างหลังนะคะเติมน้ำก่อน
เติมน้ำชาโคตรตอน
เติมน้ำชักโครกก่อน
น้ำมันต้าไหลแล้วใช่
น้ำไหลลงไปแล้วเป็นฟองไหมคะข้างหน้า เริ่มมีฟองไหม เดี๋ยวเราต้อง
มันจะเริ่มเป็นฟองแล้ว มันเริ่มเป็นฟองแล้วเว้ย
เริ่มแล้วเริ่มมีฟองแล้วนี่ไงคะ ฟองมาแล้วเริ่มเต็มแล้ว เต็มชักโครกแล้วทีนี้ฟอง
ใช่ ค่ะ เหยียบอันนี้ปิดฝามันอ่ะเหยียบแม่แบบอันนี้ปิดฝา
โอเคค่ะสีชมพูมันก็จะเป็นสีขาวเนาะมันไม่ได้เป็นฟองสีชมพูเนาะ
แม่แบบอย่างนี้
เดี๋ยวคุณแม่ลองชิมว้าวหก
มันล้นอ่ะ
เดี๋ยววี่
มันล้นเทฟอ
แล้วเราก็มาลองชิมกัน
น้องสุด
นายชิมดิ
ไม่ร้อน ปิดฝาดอนปิดฝาดอน
ปิดฝาก่อน
เดี๋ยวมันเดี๋ยวน่ะ
ลองชิมให้เพื่อนๆ ชิมให้เพื่อนๆดูสู้
เดี๋ยวมันจะล้นอ่ะ
โอเคแม่ปิดฝา
วันไว้ในนี้
นะคะฟองสีชมพูมันก็กลิ่นแบบผลไม้หอมๆเหมือนกันนะคะ นี่ ฟองเต็มชักโครกเลย เด็กๆสนใจก็ลองไปหาซื้อที่ร้านขนมญี่ปุ่นมากินกันดูนะตื่นเต้นดีเหมือนกัน เพื่อนๆที่รสชาติเป็นยังไงคะ
รสชาติมันอร่อยมากเลย
อร่อยมากเลย
เดี๋ยวอร่อย
เอาออกโอเค งั้นเราลากันเพื่อนๆกันไปก่อนเนาะเพื่อนๆงั้นเจ้านายกับแม่แอมไปก่อนนะ
แม่
อย่าลืม
ดุดจะได้ นอนด้วย
ติดตามกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะเพื่อนๆ
เพื่อนบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไม่